สวัสดีครับยังอยู่ใน อี พี กับเส้นฟางสร้างฝันนะครับผมตอนนี้เป็นการมุงหลังคานะครับผมเป็นแบบมุงเอียงนะครับ
บ้านนี้จะมี
เราจะมาดูเทคนิคของช่างทีนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผม
จะหันหน้าขึ้นเหนือเพราะเวลา
ก็คือเริ่มจากการวางก่อนใช่ไหมครับช่างที
เราไปนั่งหน้าบ้านได้
แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งรีดนะครับผมรีดขึ้นไปข้างบนแล้วก็รีดตรงร่องด้วยนะครับ
ด้านห้องครัว
แต่ว่าตรงข้างล่างสุดนะครับก็คือไม่ต้องโปะ
หลังเนี้ย
นะครับลองดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง
หลัง เป็นห้องนอน แล้วก็มีทางเชื่อม
ก็จะได้สวยงามแบบนี้นะครับ
นี่ห้องนอนเนี่ย
นี่ ขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร
มันเออหันหลังให้กับร้าน
นี่อยู่ที่ อี พี เก้า แล้วนะครับ
ด้านหน้า
ก็ค่อยๆทำค่อยๆสร้างกันไป นะครับผม ใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ห้องครัวเนี่ยจะให้ระเบียงหน้ามันอยู่
ซีกของโจ
หน้ามา มาร้าน
สัมปรือคาซือสิหมักหมักนะจ๊ะ